รุ้งกินน้ำ สวยไหมคะ กี่โมงแล้ว สวัสดี สามทุ่มทางฝรั่งเศสนะคะ สามทุ่ม เราจะมาดูบรรยากาศ บ้านเราเนาะ โอ้ รุ้งกินน้ำ นี่มีรถไฟด้วย เห็นไหม สวยไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มีนกเขาขัน เห็นบ่นกเขา และจะให้ดูบรรยากาศ พระอาทิตย์ตก ช่วงเย็นนะคะ ค่ะนี่ก็ช่วงเย็นนะคะ ในฝรั่งเศส ช่วงสามทุ่มนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ เห็นได้ไหม พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ สามทุ่มสิบนาที เนี่ยคือหลังบ้านนะ เห็นฟาร์มวัวไหมคะ เห็นฟาร์มวัวไหม อันนี้คือหลังบ้านของสาวสุรินทร์นะคะ สาวสุรินทร์ในฝรั่งเศส พระอาทิตย์ก็ยังแจ่มจ้าอยู่นะคะ ก็คงจะตกประมาณสักสี่ทุ่ม หรือสามทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะคะ เรากลับไปดูรุ้งกินน้ำต่อว่ามันยังอยู่ไหม สรุปเขาก็ยังอยู่ค่ะ อันนี้รุ้งกินน้ำ ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยังสวยเหมือนเดิม อันนี้คือหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านที่เรามองเห็น เราได้เห็นกวางไปตัวหนึ่ง อุ้ย เนี่ยรุ้งยี่น้ำค่ะ อันนู้นทุ่งทานตะวัน เป็นบ่อ โอเคค่ะ เราพามาชมทุ่งแค่นี้เนาะ ไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ จากสาวสุรินทร์ในฝรั่งเศสค่ะ อยากให้เห็นนกตัวนี้มันสวย อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ เราเห็นกวางหน้าบ้านค่ะทุกคน เซอร์ไพรส์ไหม โอ้ไปไหนแล้ว เจอแล้ว เดินเดิน เดินกิน หญ้า เห็นไหมหน้าบ้านเราค่ะ